เอายังไง อุ้ยโดน พี่โดน
มันโดนเฮ้ยเฮ้ย
พี่โดนช่วยพี่หน่อย
ตายคู่ เฮลเฮล
Green Hell อีกรอบ
นี่พี่ผมวิ่งด้วยดู
อาทิตย์ ทำอะไรก็ทำไป
เฮ้ยพี่มีมูลสัตว์ด้วย
รอ
มีการแบบกินหรือทำลาย
<laughs> ไหนวะ
อุ้ยผมกินไปแล้ว
กินทำไม
หาโปรตีนพ่อมึง
<laughs> ได้โปรตีนด้วยเหรอวะ What the fuck เดี๋ยวกูลืม
เห็นแวบๆแต่รู้ว่าได้โปรตีนแล้วแหละ
มึงกินขี้ตัวอะไรเนี่ย
ผมจะกดทำลาย
เฮ้ย ได้ขวานว่ะ เยี่ยม พี่มีขวานเว้ย
แกงขวานซิ่งวะเนี่ย
มันคือมะพร้าวใช่ไหม มันจะมีลูกเปล่าวะถ้าเราตัดมันอะ อุ้ยโคนแล้ว มีลูกไหม เอ้า มันคือต้นปาล์มไหม <laughs> ใบปาล์มเฉย ปาล์มอะไรต้นสูงอยู่ <laughs> อันนี้คือไอ้ออมจอมเขมือบอะมันบอกเว้ยว่าต้องมีลูกมะพร้าวอ่ะ แล้วเราจะได้กะลา
เอะพี่
อะไร
ผมตายแก
เป็นอะไรอ่ะ
คุณหมดสติ
เอ้า
นาฬิกาจะย่างคุณแล้วหาอะไรดื่มซะ
เดี๋ยว โอ้
โอ้
มาช่วยเว้ย <laughs> มันมีปุ่มว่าช่วยเหลือให้กดเว้ย
เหรอพี่ผมหิวน้ำอ่ะ
เออ พี่ก็หิว <laughs> แล้วมะพร้าวมันอยู่ไหนล่ะเนี่ย เอ้ย ตัวอะไรร้อง
พี่บอกฉันต้องพักผ่อน
ตัวอะไรร้อง ไม่กล้าเดินไปไหนอีก เฮ้ย พี่เจอตัวอะไรวะน่ะ เหมือนคาปิบาร่าเลย ใช่ปะวะ เลือดหลิวแม่งเหลืออย่างน้อยอ่ะ
พี่มาเร็วหมดสติอีกแล้วไอ้เอ้ยไม่ได้เหี้ยเลย
มึงเป็นความดันปะเนี่ย ออกกำลังกาย ไป
เฮ้ยมีเสียงเสือ
เฮ้ย มาจากไหนวะ ไอ้ขี้ เฮ้ย
โอ้ยแต่กูล่วงอยู่นี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่
พี่สู้อยู่ พี่สู้อยู่
เอามันให้ได้
พี่สู้อยู่ พี่สู้อยู่ล่วง
ดีพี่ดีมันจะลงมาหาเราไหม
ตาย
ใครตาย
พี่
โอ๊ย
ตาย
กัดกูมัน
ตายเพราะล่วงหล่น ไอ้มาจากไหนวะ
เดี๋ยว
ของพี่หายหมดเลย เฮ้ยงูหางกระดิ่งอยู่ใกล้เต็นท์อีกไอ้สัส
มัน ใจ โอ้ ไหนโอ
โอ้โหมึงมาอะไรวะ
้ ไอ้พวกเว
หลิวพี่จะเป็นหนูทดลองนะ
พี่ทำอะไร
พี่จะกินสิ่งที่เก็บมาเนี่ย แต่กินในนี้ก่อนผลไม่ทราบชื่อ 6 คาร์โบไฮเดรต 8 ระดับน้ำในร่างกาย เฮ้ย อันนี้ดอกไม่ทราบชื่อนะ 15 คาร์โบไฮเดรต เอาอาหารเป็นพิษ <laughs> เลี้ยวกูอ้วก
ตาย
กูอ้วกแต่
พี่
ขออีกอย่างนึง เห็ดไม่ทราบชื่อ อันนี้กินได้บวก5คาร์โบไฮเดรต โอ้อ้วกอีกแล้ว ไม้ใหญ่อะ
ทำเพลิงก่อนไหมพี่
ทำดิ ทำดิ
พี่กดยกเลิกไงวะ พี่นี่
โอ้ยเหลียวทำไมบรรยากาศมันมืดลง
มืดเหมือนกัน
วางดูเลย
ตายคู่
<laughs> เออ ล่วง
พี่โอ
อ๋อหมดสติ้เฉยเหรอ
ย นี่ได้ละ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 เออพี่ครบแล้วสูงอะใช่เนี่ย
ขวาน แล้วข้างบนใส่อะไรนะกิ่งไม้ยาวเหรอ
กิ่งไม้ยาว
กูลวกอีกแล้ว
เท่าเชือก
<laughs> โอ้ย เฮ้ยเร็วพี่มีหอก
แทงไส้แตกเลย เดี๋ยวขายของอย่างเดียวเอาไปส่วน
<laughs> แทงไส้แตกนะครับซีรีส์เทอเรียใน channel ไปดูกันด้วยหลิวพี่รออยู่ในเพลิงนะ
เอา ทำไมพี่จะตายแล้วอ่ะโอ้ยพี่
หลิว
เลิกเล่นพักหนึ่งก่อนปะ ตื่นเร็ว ฉันต้องพักผ่อนพี่
<laughs> อ๋อหรือว่าเราต้องนอนวะ
เออพี่ผมก็ลืมไปแล้วนอนได้นี่
อ่ะ ขอนอนหน่อยดิ
เพราะพี่ผมนอนเองเลยเนี้ย
ทำไมวะ
หมดสติ
เดี๋ยวอ๋อรู้แล้วหลิวไอ้หลอดข้างล่างอ่ะนอนแล้วเพิ่มเว้ย
เฮ้ยพี่ครบยังอะ
ครบแล้วครบแล้ว เอ
ไม่ใช่อะไรหรอก
้
เย
โอ้เค
ก่อไฟพี่
ขอไฟก่อนขอไฟก่อน
เดี๋ยวพี่ปั่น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 นะจิ๊ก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 
เอาปั่นแล้วไปไหนอะ
เลยเนี่ยทัดกินเฮ
เดี๋ยว I don't know เฮ้ยมันต้องกดอะไรบอกวะทำไมกูทำไม่ได้
กดพี่กดวาง
กูนอนก่อนได้ไหมกูแดงอีกแล้ว
เอาเลย
เดี๋ยวมีอะไรกินบ้าง
ไม่มีแล้วพี่
เห็ดเหิดอะไรที่ให้หมดแล้วเหรอ
กินหมดแล้วมีแต่หินนะพี่จะกินปะล่ะ
เอาชีวิตรอด
พี่ผมจะตายแล้วหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที ใช่เธอหรือนี่
กูจุดไฟได้ละรู้ละมันต้องใช้ใบไม้แห้งเว้ยหวังว่าจะยังไม่เน่านะเอ้ย กูย่างเนื้องูได้แล้ว
เยี่ยมพี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มานี่มานี่มานี่อ้าวนี่กินโปรตีนบ้าง
โอ้กล้ามใหญ่เลยเงี้ย
แล้วไฟนี่แบบต้องหาเชื้อมาเติมฝนตกอยู่ใช่ไหมหลิว
ใช่พี่
เอ้ยไฟเราไม่ดับว่ะ
เยี่ยม
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ผมจะสร้าง
ต้องใช้ซุง
เฮ้ยพี่เสียงอะไรอ่ะ
เป็นยังไง
อือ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  เหมือนเสียงคนหัวเราะพี่
พี่ไม่ได้ยินวะ เหรอ
เฮ้ยผมหลอนแน่เลยแม่งมีเสียงกระซิบด้วย
พี่ได้ยินแต่เสียงนกอะไรไม่รู้ร้อง
ไข่มันคุยกับกูไอ้สัสมึงยังไงเนี่ย
เห็นแล้วใช่ไหมมันคืออะไรวะ
เฮ้ยพี่มันหลอนแน่เลยไอ้เนี่ย
อ๋อ มึงเป็นอะไร
มีเสียงมาตลอดเลย
มุด
น่าจะจิตหลอนด้วย
ก็ไม่มีนี่วะ
เฮ้ยพี่ทำอะไรอะปางห้ามญาติเหรอ
กำลังตรวจสอบร่างกายอยู่
สร้างกำแพงไหมพี่
เอ้ยเป็นที่พักดีวะรอบเนี้ย
เฮ้ยมึงขึ้นซับให้กูด้วยกูไม่เก่งภาษาอังกฤษไอชิบหายกระซิบอยู่นั่นแหละเฮ้ยพี่
เอา เป็นอะไร
คุณตายแล้วเพราะโดนแทงเอ้าพี่
เป็นอะไรวะอะไรแทง
มันบอกโดนแทงอ่ะ
เฮ้ย
ได้ยินใช่ไหม
ไม่อันนี้กูตกใจมึงเกิดมาวันนี้
มันในเนี้ย
อะไรแทงวะ
ผมเห็นเป็นหอกของคนป่า
เดี๋ยวกูระแวงแล้วมึงเห็นตรงไหน
ตอนตายอ่ะมันมีเป็นหอกทะลุมาข้างหลังเลย
เหรอ
หอกพี่ปะเนี่ย
ไม่ใช่พี่ไม่ได้แทง เฮ้ยเสียงใครอะ
แล้วมันมีดนตรีคนป่าเลยหรือว่าผมโดนพิษ
กูว่ากูเป็นละกูต้องทำ
มันจะมีเสียงกระซิบอยู่เรื่อยๆพี่
เกียเอาละได้ยิน
ที่ผมบ่นอยู่พักหนึ่งเนี่ย
ใครมาหัวเราะใกล้ๆกูเนี่ย
ผมบอกแล้ว <laughs> เสียงมานี่ไหม
เอาแล้วเนี่ยกู-6สุขภาพจิตแล้ว
ใช่ใช่ตอนนั้นเห็นอยู่อะ
แต่เฮ้ยคนป่าล่อกูแล้ว
ใช่ไหม นั่นมันอยู่ไหน
ภาพหลอน
เรียบร้อยสุขภาพจิตลบ20
ทำไมว่าเห็นเพื่อนตายลด20เหรอ
ใช่
พี่จำได้ว่าพี่ก็
เฮ้ยพี่
อะไร
คล้ายๆผมได้ยินเสียงคนแล้วก็ตรงนี้มีนก
นกอะไรวะ
เนี่ยมันร้องเพลงอยู่เนี่ยพี่มานี่พี่มาเอานกพี่มาเอานกผมถือกิ่งไม้อยู่ผมกำลังดูคนป่ามันอยู่ไหนเนี่ยเนี่ยนกอยู่หน้าผมเนี่ย หาปลากันเถอะพี่
เอาดิ
เฮ้ยพี่ได้วะได้วะ
ตัวใหญ่หรือตัวน้อย
เดี๋ยว พี่ได้ไหม
ได้แล้วเนี่ย
วิพี่แม่งโหดว่ะ
เนี่ยตัวนี้อีกตัวนึงเนี่ยใช่ไหมเนี่ยได้แล้วเนี่ย ไปกลับบ้านย่างปลากินกันเนี่ยโหแล้วได้เกล็ดได้ก้างได้เนื้อโอ้ยเนื้อเต็มเลยวะ เฮ้ยเสียงใครร้องอ่ะ
เฮ้ยใคร
ได้ยินไหม
นู่นคนป่าอยู่หลังพี่อยู่หลังนู่นอยู่หลังนู่นเฮ้ยมันทำ
โอ้โหมันพังของเราแล้วไอ้สัตว์นี้เอายังไงวะ
ตายไปซะตายไปซะ
เอายังไงวะ เอายังไงวะ เอายังไงอุ้ยโดนพี่โดน
มันโดนแทงเอวเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยกูตาย
พี่โดน ช่วยพี่หน่อยพี่โดน
เออตายเหมือนกันพี่ตายคู่
ไอ้ เกิดมาจะเจอไหมเนี่ยไอ้กูกำลังจะย่างปลาแต่ไอ้พวก
ยังอยู่ปะนะยังอยู่ปะนะได้เหมือนได้ยินเสียง
ไม่อยู่หรอมั้งไม่รู้ว่ากูเก็บของกูหล่น แม่งเอ้ยพวกเลว
ไอ้หน้า
<laughs> มันแทงเราทีเดียวนอนเลยกูแทงตั้งนานแม่งไม่เป็นอะไร
มันสะดุ้งอยู่พี่ผมแทงเอวมัน
ทำไมเราโดนทีเดียวแล้วร่วงเลยวะ
พี่เนื้อสุกแล้วมา
เก็บก่อนเก็บก่อนมันมีหลายอันเราต้องย่าง
เอาพี่เอาไปกินเนี่ยเป็นริมรส
โอ้โหมา
เสียงกินน่าอร่อย
โอ้โหได้เยอะนะ
ไม่ภูมิใจเลยกูจะไปฆ่าพวกมึงกูฆ่ายกลังเลยส้นตีน
ต้องมีแล้วอาวุธระยะไกลเราต้องทำธนูรอบหน้าเราต้องทำธนูเว้ย
เราทำฐานใหม่พี่ผมตะอู้หาวว่าดีเลยชิบหาย ผมตั้งไอ้นี้ไว้แล้วผมตั้งบันไดไว้แล้ว
โอ้โหแล้วแบบ
เดี๋ยวเราจะมี 2ชั้นเราจะมีลิฟต์มีป้อมยิง
เออ มีป้อม
เราจะมี mini shark mega shark พี่หลามพี่คาซึยะกูจะเป็นใหญ่ใน
ใบไม้ตรงนี้
Green Hell
<laughs> ไอ้พวกมึงอยู่ไหนเออทำไมมันมืดวะไอ้ขอหลบก่อน
มันมืดแล้วไงพี่มันมืดแล้วมันน่ากลัวแล้วตอนนี้
ไปซ่า
พี่เอาหอกมา
อ่ะ
อ่ะนี่แหละ
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
รูปปก ดูรูปข้างๆไหมหรือดูกล้ามหลังข้าจะเป็นใหญ่ใน Green Hell
หันหน้ามาหันหน้ามา
<laughs> ไอ้พวกคนป่าเวรนี่มึงดูฝึกซ้อมทุกวันอืม
เออ เดี๋ยวค่อยไปคัดเอา
อืม อืม
โอเคพักก่อนแล้วกันไอ้พวกคนป่าเจอกูยิง
บ้านกูยังไม่เสร็จแม่งทำลายเพิงกูก่อนเลยไอ้ส้นตีน เฮ้ย